สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่หมอพิกุลที่ WSN clinic นะคะ มีน้องๆหลายคนนะคะ ถามเข้ามาว่าปากเล็กปากบางสามารถทำปากกระจับได้ไหมทำได้นะคะ วันนี้เราอยู่กับลูกค้าจริงนะคะ ก็คือมาทำปากกระจับเนาะซึ่งปากจริงน้องค่อนข้างเล็กมาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดู ลูกค้าจริงกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตน้องก่อนเนาะพี่หมอขออนุญาตนะคะ น้องอะไรนะ
น้องอังค่ะ
อังเนาะน้องอังเป็นคนที่มีปากเล็กมากซูมมาดูใกล้ๆเนาะแต่ว่าไม่เป็นทรงนะคะ จะสังเกตว่าเนื้อตรงกลางของน้องอังนะคะ ค่อนข้างน้อย แต่ว่ามีขอบปากที่ใหญ่ ก็เลยทำให้ปากไม่เป็นทรง เราก็จะทำการตัดเนื้อขอบปากเนาะแล้วก็ทำ กราฟนะคะ ให้ยืดลงมาเพื่อเป็นทรงที่สวยนะคะ หลังทำก็จะดูเป็นทรงแล้วก็หวานขึ้นนะคะ ก็พอคลายทรง 10 วันตัดไหมก็จะดูสวยเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนมีปากที่บาง มีความกังวล ไม่แน่ใจว่าจะเติมฟิลเลอร์ดี หรือจะทำปากกระจับดีก็สามารถส่งรูปเข้ามาปรึกษาแอดมินเบื้องต้นได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ